คลิปเปิดมานี่ก็ โชว์ซามูไรมืดครับ อันนี้ไม่ได้โชว์ว่ามันเทพนะครับ แต่ว่าเอามายั่ว คนที่อยากดูรีวิวมันนะครับ ผมอืมรับปากไว้นะครับ โอเค สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกคนครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว หนึ่งสองแปด ทุกคนครับ วันนี้ผมอัดคลิปนี้ผมอยู่ใน channel หนึ่งสองแปด นะ เมื่อวานมาสิงสถิตนะครับ คุยกันคึกคักน่าดูครับ เป็นคลิป Guild War กับกิลทัชมาฮาลนะ เป็นกิลใหญ่นะครับ อืม ฝืดแน่ๆเลยนะครับ ไม่ได้ Guild War หลายวันนะครับ อืม มาครับ เข้ามาก็จัดเลยดีกว่าครับ บ้านล่างไม่งานช้างมา โอเคครับเอ่อมีเรื่องจะ พูดถึงนะครับก็คือ วันนี้ปล่อยหนึ่งคลิป แต่ว่าเอ่อทาง Official Page ก็มีแชร์คลิปไต่หอผมนะครับ วันนี้งานยุ่งมากครับ เพิ่งถึงบ้านเนี่ยครับสี่ทุ่มนิดๆนะครับ อ่า notificate กับ คอมเมนต์เยอะโคตรๆครับ <laughs> จะตอบให้ทุกคนนะครับ ในเวลางานนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ ตอนนี้ขอตีวอก่อน แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นอนให้เต็มที่ครับ ตื่นเช้ามานั่งตอบ ทั้ง inbox ใน เพจนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ครับ ไม่ลืมแน่นอนครับ ไม่ลืมแน่นอน ถ้าคอมเมนต์ไหนผมลืมตอบ ทวงมาครับ ทวงมานะครับ โอเค ผมคิดว่าบ้าน บ้านล่างนะครับ บ้านล่างน่าจะ บ้านล่างนี่ งานช้างว่ะ บ้านบนอาจจะต้องก๊อปปี้ทีมเขาไหมวะ แล้ว rune rune เราจะสู้เขาได้ไหม บ้านล่าง ค่อนข้างแน่นแฮะ บ้านบนเนี่ย บ้านบนเอาไงดีวะ <coughs> บ้านบนนี่เรื่องใหญ่ ถ้าเอาทีมบนไป ทีมล่างก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ เฮ้ยไม่แน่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 เดี๋ยวคิดก่อน ผม คิดแป๊บนะครับ ขาดตัวเกราะแตกอีกหนึ่งตัวนะครับ จริงๆก็อย่าเอาอีนุมืด เอ่อ อีนุแสงสิ อีนุมืดเอาไปทำแมวน้ำอะไรครับ เอ้าไม่ใช่นะ โอเค อย่างนี้เลย ลุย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  เอาดันช้านะครับ ผมคิดว่าอีเจ้า อีฟีดมืดเขาจะเร็วนะครับ ไม่เนเมซิสด้วยแฮะ คิวทีเต็มเลยครับ เฮ้ยผมผมกันบ้านแบบนี้ในกิลวอลน่าจะ work นะ ผมเห็นหลายกิลใช้อยู่นะครับ อีฟีด ผมเป็นเป็นเนเมซิสนะ อืมนิดเดียวครับ รำคาญนะ ขอสักทีเถอะ อย่างนี้ต้องฆ่าอินุก่อนนะ เพราะว่าอินุทำเกาะแตกได้นะครับ บีสมองไม่มีเกาะแตกไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ โหดเหมือนกันนะ เดี๋ยวมันทำอะไรโง่ๆครับ <laughs> ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ ฉันไวกว่า เออนะครับ ออไฟผมดันไวกว่านกแก้วมันเป็นสายอะไรวะเนี่ย โห เหมือนผมเลือกทีมมาผิดว่ะครับ อื้อหือ เกือบ ข้อดีของการเป็นเนเมซิสนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับ ดี ดีมาก ขอบคุณครับ เหมือนจะผิดแต่ก็ไม่ผิดนะครับ ถ้าจะต้องเสีย เจ้าออราเคิลไฟก็ คุ้มค่าครับ ไม่เสียครับ โคตรหล่อครับ ใน ออราเคิลไฟ เอ็ม วี พี ไปแล้วครับ เป็นทีมแรกนะนะ ครั้งแรกที่ใช้ทีมนี้นะครับ เขาวิวปะวะ แต่เป็นกิวใหญ่นะผม ไม่ มันเป็นฟินิกไฟด้วยสิครับ ยากไปนะ ผมดูบ้านนี้ก่อน ทีมล่างเหมือนผมเลยครับ เรามาวัดกันที่ทีมล่างครับ ทีมบนผมน่าจะมีทีมที่จัดการเขาได้ครับ ผมชอบ ค่อนข้างชอบนะ แต่ว่ามันก็เป็นการวัดดวงครับ เป็นหนึ่งที่ เป็นหนึ่งทีมที่อาจจะต้อง edit ไว้แล้ว นะครับ เฮ้ย ผิดอันนะครับ ขอโทษ เอ่อ ลอง edit ไว้ น่า ผมได้ใช้หลายครั้งแล้ว สังเกตดูนะครับ ก็คือทีมนี้ครับ ดูโจ๊กถูกตัวหรือเปล่า มันมีโจ๊กตัวนึงยังไม่มีรูนครับ ผมปล้นรูนไป โอเค ถูกรูนครับ ถูกตัว ก็คือทีมนี้เลยครับ ความบัดซบของมันอย่างเดียวคือตัดเกตกิฟฟอนไม่ติด อิฟอายครับ ทีมล่างก็เกมวัดดวงครับ จบคลิปนี้ต้องนอนจริงๆครับวันนี้ โอ้โห งานหนักมาก ปึ้ง ตัดเกตติดครับ ไอ้ยาโอเคนะครับ เหลือแค่กิฟฟอนนะครับ กับสลัด ลาก่อน อีหนู ชี้เป่งแล้วครับ โคตรไวครับ ก๊อปปี้ทีมเลยครับ <laughs> มาวัดดวงครับ โบคุงนะครับ ยินดีด้วยนะครับ แบบออกสื่อนะครับ สัปดาห์ที่แล้วได้อันดับหนึ่งนะครับ สุดยอดมากครับ น้องโบ อืด อดทนไว้ลูกพ่อ ปุ้ง โอเคเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาสมัยผมเล่นการ์ดเกมนะก็คือ Mirror Match ครับ เป็น ทีมที่เหมือนกันสองทีมครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เหมือนมันจะเดฟเยอะอย่างเดียวนะ ไม่มีเลือดนะครับเฮ้ย ผมทำอะไรลงไป เอาละครับ มีการทวงแล้วครับ จำเราไม่ได้เหรอ <laughs> อ้าว ใครไปทำอะไรไว้นะครับ เหลืออีกหนึ่งดามนะครับ อืม อ้าว จำไม่ได้ด้วยนะครับ งานเข้าแล้ว นางโบ ไลออนชาร์กนะครับ อืม ไงความกดดันมาอยู่ที่เราอะเนี่ย เอ่อ ทีมอะไรดีอะ คือช้างน้ำผมยังหารูนไม่ได้จริงๆนะครับ ฟาร์มหนักมากครับ ฟาร์มจนแสบตาเลยครับเนี่ย ยังหารูนวิวให้ไม่ได้ครับ แล้วช้างแม่งเร็วกว่า <laughs> ช้างเร็วกว่าอันดีนครับ เอ่อ มีความฝังใจมากครับว่า ทุบฟีนิกซ์ไม่ตายครับ มันจะทุบวาตายไปว่าสี่หมื่นกว่า มันลด passive นะครับ แต่ถ้าเป็นฮอรัสมันฮิวน้อยไปครับ เสี่ยงมาก ลับตา อ้าว มีเพื่อนตีไปแล้ว โอเค อุตส่าห์กั้นใจแล้วครับ คุณลิชีตนะครับ เหมือนทีมบอลอย่างนี้นะ แล้วก็เมื่อกี้เราประสบความสำเร็จกับทีมเมื่อกี้มาครับ อาจจะต้องลองใช้แบบต่อเนื่องครับ อืม จริงๆผมมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากเล่นก็คือเจ้าขนมนะครับ จะ support ได้ดีกว่า ผมลองดู เพราะมันมี buff shield ด้วยนะครับ ค่อนข้างหนักใจนะครับ แต่ว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากนะครับ เมื่อกี้ที่ตัดสินใจลองใช้ทีมเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเจ้านกแก้วน้ำเนี่ย จัดการยากนะครับ จัดการยาก โอเค ทางสะดวกครับ อ่า โอ้ยเย็นเชดโด โอ้โห แพนด้าคึก ปุ้ง อ้าว <laughs> คิดอะไรกันวะเนี่ย เสือกับหมีเนี่ย ปล่อยผู้หญิงตายเฉยเลยครับ ดูดิ มันต้องมี something wrong กันแน่ๆครับ เชื่อผมไหม เชื่อผมปะ <laughs> มันต้องมีอะไร มากกว่าเพื่อนครับ แต่ไม่ใช่แฟน <laughs> ลบ เฮ้ยชื่อแม่งไอ้แต่ไปลบ โหเลือดเต็มๆนะครับมันก็ยังไปจิ้ม โอ้โหยังดีที่มันเปิดบัฟครับ โอ้โหฉลาดมากแพนด้ามึงสุดยอดอ่ะ กูไม่ใช้มึงกันบ้านแน่ๆครับ ฆ่าได้ไม่ฆ่าครับ เปิดบัฟเฉยเลย ก็คึกดีนะครับคึกคึกดีคึกมากคึกมากชอบชอบชอบ ตาย โอเย่ครับ แต่ก็ตีแรงนะผมเมื่อกี้ผมดู damage ก็ใช้ได้นะ ก็อึดดีครับ ลบ buff ตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ เหมือนเอาตัวเองรอดเหมือนกันนะ บางทีก็ไม่รอดนะ เอ้า โธ่ กูต้องลบ buff มึงก่อนป่าวะมึงปล่อยให้มึงมีดาบไม่ได้อะ อึกอักอึกอัก ชิวไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ แต่เมื่อกี้ผมทำถูกนะ ชิบหายละ ผมปล่อยอีอีฟิตน้ำไว้ไม่ได้อะ แม่งน่ากลัวเกินไปครับ เอาไงดีวะ เชดโด คือ damage มันเบาไปครับ พรุ่งนี้ก็ยังไม่น่าจะตายนะครับอย่างนี้ โอ้โหยิงที <laughs> กระอักเลือดเลยครับ เหมือนหนึ่งยังได้ดูดเลือด แม่งมี buff ดาบอีก โอ้โห มีสามสองเออเชีย ถ้าเอาบีดบองมาสบายไปแล้วกู เออ เออ โอ้โห เอาทีมชาติไปเลยจ้า โอเคครับ เอ่อ <laughs> อาจจะต้อง ใช้ชุดนั้นแหละครับ ใช้บีดมองนะ โอเค มาดูผมหมุนวิชกันนะครับ ขอโทษพี่โนด้วยนะครับ เอ่อ เสมอไปหนึ่งดาว ถ้าเอาบีดมองมาเมื่อกี้น่าจะดีกว่านี้ครับ แต่ว่าพัดลมเหนียวมากครับ ลูน เชียสิบเพชร โอ้โห ไม่หมื่นหนึ่งก็บุญแค่ไหนแล้วครับ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ อือหือ สิบสองปีก ห้าสิบสี่ energy เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับ